สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะวันนี้นะคะวันก็มาทานอีกแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องบรรยายมากนะคะ เพราะว่าวันก็มีคลิปเก่านะคะที่วันได้ลงรีวิวไว้แล้วนะคะ แล้ววันนี้วันก็ได้มาทานอีก ก็อยากนำเหนออีกค่ะ เพราะว่า อาหารของเขาคุณภาพจริงๆ นี่เลยที่ทุกคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่รู้ อันนี้ก็คือร้าน KING KONGยากินิกุBUFFET นะคะ อันนี้เขาก็จะมีหลายสาขาเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ดูอาหารไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอบรรยายอันนี้หน่อยนะคะ อันนี้ก็คือ ลิ้นวัวค่ะ อร่อยมาก แต่ก่อนวันไม่เคยทานนะคะ เวลาย่างนะคะ พอเหลืองๆกลับไปกลับมาแล้วจิ้มน้ำจิ้มนุ่มและหอมมากๆๆๆค่ะ ถ้าใครมาทานลองสั่งนะคะ ไม่ได้เหนียวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ร้านเขาอาหารสดสะอาด อร่อย พนักงานบริการน่ารักมากค่ะ และเป็นร้านหนึ่งเดียวในใจวันเลยนะคะ ที่วันก็ทานมาหลายร้านแล้วนะ แต่วันนี้ร้านนี้วันให้เต็ม10นะคะ อันนี้ก็จะเป็น บุฟเฟ่ต์นะคะ อันนี้วันสั่งในราคาตกหัวละ600กว่าบาทนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอาหารนะคะ ที่อันนี้ก็จะเป็น เนื้อแกะนะคะซี่โครงแกะ แล้วก็จะมีอาหารหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ในคลิปวิดีโอเนี่ยที่วันสั่งมาเนี่ยวันจะสั่งเฉพาะที่วันอยากทานนะคะ เพราะว่าอาหารเขาเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถมาเลือกทานได้ แล้วก็เราก็เลือกทานเฉพาะเมนูที่เราอยากทานนะคะ อย่าสั่งมาเหลือนะคะ ใจเขาใจเราเนอะสั่งมาเหลือก็ทานไม่หมดนะคะ นี่เลยค่ะ ประทับใจ อันดับแรกคือกุ้งผ่าหลังนะคะ และ อาหารของเขาเนี่ย สดมาก ต้องพูดบ่อยๆมาก เพราะสดมากค่ะ นี่นะคะ อย่างปลาหมึกนี่นะคะ เวลาเราไปย่างนี่เราจะรู้ถึงความสดเลยนะ กรอบอร่อยมากค่ะ แล้วก็หอม แซลมอนก็เช่นกันค่ะ แล้วเขาก็จัด อาหารมาแบบ เป็นระเบียบ คือจะพูดยังไงอ่ะ คือจัดมาดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะหอยเชลล์ กุ้งผ่าหลัง ปลาแซลมอน ปลาหมึก ทุกๆอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหอยเชลล์ราดซอสประจำของที่ร้านเขานะคะ เพื่อนๆลงมาทานกันนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อันนี้ confirm เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะที่วันสั่ง แต่ว่ามาครั้งนี้วันจะไม่ได้สั่งหอยแมงภู่นิวซีแลนด์หรือหลายๆอย่างนะคะ วันก็อยากทานเฉพาะ เมนูที่วันอยากทานนะคะ ก็ตามที่เห็นนะคะ อร่อยมาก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 ค่ะ วรรณชอบร้านนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีหลายสาขานะ เพื่อนๆลอง search หาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาขาใกล้บ้านวรรณนะคะ เป็นสาขาสีลมตึกยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อยากให้มาอยู่ใน feel ทานด้วยกันค่ะ คือหอมมากๆเลยนะคะ แล้ววรรณชอบอย่างหนึ่งที่นี่วรรณรู้สึกว่าวันทานจะไม่ค่อยมีควันนะคะ รู้สึกว่าเตาของเขาดูดควันดีมากค่ะ พอทุกที่ไปเนี่ยวรรณถึงขั้นต้องใส่ ที่คลุมหัวเลยนะคะ ดูกุ้งสิคะ ใสกริ๊กสดมากค่ะ หัวมันๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงหัวมันกุ้งเดือดปุ๊บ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  มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆ และเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ถ้าแวะมาไทยนะคะ ถ้ายังไม่เคยทานลองมาชิมนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ confirm หูพูดอร่อยหลายครั้งเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ร้านที่วรรณอยากนำเหนอนะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ทานอาหารก็หาอาหารทานนะคะ เดี๋ยวจะปวดท้องนะคะ นี่ อันนี้เนื้อติดมัน เลิศมากนะคะ ร่างกายต้องการความอบอุ่นค่ะ วรรณชอบมากเมนูนี้นะคะ